สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังอันนี้พี่น้อง ตำเห็ดเข็มใส่ปลาหมึกพี่น้องเอ้ย แซ่บเวอร์ สีมือเฮาเองตอนตำเฮาบ่ได้ถ่ายพี่น้อง อืมสุดยอด มาพี่น้องหมดจอมากินน้ำกัน
เสีย เสียอย่างเดียวเฮานี่
เช่นยัง
บ่มีผัก บ่มีผักจักหน่อยหนึ่งอ้าย
พังยัง
ไปไปย่อๆ
พังยัง
อืม นี่ก็บ่เอาไป
ย่อนะไหม
เอาย่อก็ หลังพุ่นให้มาครับ
มามาพี่น้องมา บ่อะไรยายห่าง
ผักสลัดเฮาก็เก็บลายมือกันนะ
มันบ่กินบ่งัว คือดีแท้วะ
อันนี้แม่กินได้
คือดีแท้วะ <coughs>
หอมเฮาก็ใส่
กินสองคนก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีใครกินน้ำกะมาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้อง
คนละสองบ่วงเลยอ่ะ ไม่มีใครกินด้วย ไปหมดแล้ว เรากินเอง อืม เผ็ดอยู่เด้นี่
เออที่ว่าสิบ่เผ็ด
สมโพธิ
ผสม
อืม
เอิ้นแหน่
อืมตำ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยสิไปตำใหม่ก่อน
หึ
พริกว่าไปตำใหม่ก่อนนะคะแนน
อ่าน
อืม นังบัด
แบ่งไว้ให้ผู้มาน้ำลัง
แบ่งไป มันบ่ดอกมันก็ แบ่งไว้โลด
มันว่ามันสิมามัน
ไป
เออนะ
เข้าไปไหน
ว่า
อยู่เฮือนมันพู้นแหละ
คือบ่ไปนำเสือมัน
จากเราเราคือใครก็คือ มันเขียนบอก
ไปผูกแขนหญ้ามัน มันชมพูเลยอยู่ในสมบูรณ์
อืม
เมื่อวานไปกิน อยู่บ้านนวะ
เงินภาษี คุณไปบ่สู่เรือน ไปแต่แปดโมงบ่เนี่ยลองแต่ห้วยม่วง
เอาขึ้นมายังตอนน่ะ
ขึ้นไปอันนั้น ไปส่งเขา
ปลาหมึกโลหนึ่งใส่เบิดโล อืม สดน้ำ
อ๋อ ไปพักตก
นึกว่ากินผัก เอาซิมของแมวเดี๋ยวแซ่บมาตอนกิน
อืม นะพอ
เป็นแท้ กินมาโด
เขาแพงได้ เตะมาเจ็ดแปดนัดเขาบ่ได้แพ้จักนัด
จังหวะแล้วกินมาโด
ให้มัน
มาบุเผ็ดเนาะ
เผ็ดบ่
มันทำเผ็ดเซย อืมขุดน้ำ
แพ้กับแพ้แพ้ไปมันพี่น้องเอ้ย มันหนาวเลยแพ้กับปุ๊บ หลังเมื่อบ้านเซล
น้องไม้ก็กินแกงหน่อไม้ มันเคยละ
น้อยกำลังคักบ่าวชิ้นไปมาห้อง
บ่
อืม
ห้องยัง
มีจังหน่อไม้ เขาเอิ้นดังๆเพิ่นบ่ได้ยิน
ต้นอย่างไร
อืม
ไม่ใจลงท้ายนะ
หายนะน้องสิบกบ่
น้องวะ บุ๊ก
ค่ำนะ
อากาศเที่ยงอากาศบ่าย
ซักเครื่องแล้วก่อนเดี๋ยวนั้น บ่มีเครื่องลงแล้วบ่ลง
ลงไปตั้งใจให้ผลมาซัก เธอได้กุ้ง มันมาก่อย
ใส่รถไทยลงเนาะ
อืม
เออใช่แล้ว
เอาไทยคาเล็กนี่บ่
ถ้าเล่นขาด
คาลงไหนดีๆ มันคาลงแบบกูอยากเลย ว่ากระสอบพี่แกบขึ้น
ที่คนแบบว่าเลยว่ะ
ให้กินแกงหน่อไม้เที่ยงเทิง
อืม
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
คืออะไรเนาะ
เบิดจ้า
นี่แหละนะ
เอา
เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
จับอีก โอ้หมดสิ่งมาแล้ว
แสดงว่ามันพริกรุ่นนี้เผ็ดกว่ารุ่นก่อน กระเทียมก็ยังเป็นหัวอยู่
สิออนแล้วก็นอนเด้
เอาขวดลงหน้ามันเลย
พอแล้ว ลาแล้ว ที่กินเขาวพุดนะ กินเขาวก็ได้เนี่ยฮ้อนท้องแห้งเลยนะ
บ่วงมือลิง มันหัวเอิญ
บ่ายโมงสิบหกก็ลงไปตั้งจักกับพอดีสองโมง
สาม สี่ สองชั่วโมงครึ่ง
มันสิฮอดชั่วโมงครึ่งบ่ เอาอันนั้นลงไปอันหมัดไว้นี่เด้อ พายัง แทนกุ้งออก
เรื่องหาตัวของใช้จักแล้ว
มันหมุน เอาสายเดียว
สูบลงไสสูบขึ้นให้หน้า
ลงให้ใหญ่ แซ่บพี่น้องเลย
สายเดียวบ่ถึงบ่ให้ไง ฮะ
จักแล้ว ถึงเหลือ
ตั้งตั้งอยู่หมองเงาหวาน
อืม
เอาลงกลุ่มรถได้
ฮะ
เอาลงหลุมรถจาก ตั้ง
ลงตั้งลูกแคมหน้า
ตั้งหมองเดียวมันแล้ว
แคมหน้าแล้ว ต้นแล้วลง อ้อย มาแล้วก็อาบน้ำ
ไม่ใช่ใช้ลงไปเก็บปลาอยู่น้ำหนัก
ก็บ่อาบ
บ่ได้บ่ได้
ตัวตัวบ่ได้อาบน้ำตัวสิซักเครื่องซื่อๆ ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสบายดี
เกือบเบิด
อืม เกือบเบิดพี่น้องแซ่บแฮง